ยนรู้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม หน่วยการเรียนรู้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม เรื่อง คนกับสิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับแบบทดสอบก่อนเรียน ใครที่ทำไม่ได้ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆยังไม่ได้เรียน แต่รับรองว่าถ้าเพื่อนๆเรียนอย่างตั้งใจแล้ว เมื่อกลับมาทำแบบทดสอบนี้อีกครั้งในตอนท้าย ต้องทำได้แน่ๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยรู้มาแล้วบ้างว่า การดำรงชีวิตของคนเรานั้นต้องอาศัยน้ำ อากาศ และอาหารที่ได้จากพืชและสัตว์ นอกจากนั้นในชีวิตประจำวันของเรายังนำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้ประโยชน์อย่างหลากหลาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราทั้งสิ้น การใช้ทรัพยากรธรรมชาติของคนเราก่อให้เกิดผลกระทบอย่างไร และมนุษย์จะมีวิธีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้ยั่งยืนได้อย่างไร ทั้งหมดนี้เพื่อนๆจะได้เรียนรู้พร้อมกันในบทเรียน คนกับสิ่งแวดล้อมและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ในปัจจุบันโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เกิดจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรโลก ทำให้เกิดความต้องการปัจจัยในการดำรงชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในทุกรูปแบบ จนบางครั้งในการใช้ทรัพยากรทั้งหลายของเราก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามมาอย่างมากมาย ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า ปัญหาการลักลอบค้าสัตว์ป่า ปัญหาดินถล่ม ปัญหาอากาศเสีย และปัญหาแหล่งน้ำเน่าเสียเป็นต้น เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจปัญหาเกี่ยวกับปัญหาสภาพแวดล้อมในปัจจุบันมากขึ้น ให้เพื่อนๆลองชมภาพต่อไปนี้กันนะคะ ถ้าการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติ และสภาพแวดล้อมเกิดขึ้นอย่างช้าๆ และค่อยเป็นค่อยไป ทรัพยากรธรรมชาติจะสามารถปรับตัวเพื่อกลับสู่สภาวะเดิมได้ แต่ในความเป็นจริง โลกในปัจจุบันมีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี และเศรษฐกิจอย่างมาก โดยเฉพาะการขยายของภาคอุตสาหกรรม ทำให้มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติ และสภาพแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ไม่สามารถปรับสู่สภาวะเดิมได้ จึงมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ นอกจากนั้น ในกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรม มักมีของเหลือใช้ หรือของเสียเกิดขึ้น หากการจัดการไม่เหมาะสม จะก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม ซึ่งปัญหาดังกล่าวทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกปี ปัญหาสภาพแวดล้อม และปัญหาการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่เหมาะสมนั้นมีมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างปัญหาที่เกิดขึ้น และพบเห็นได้มาก 5 อันดับ ได้แก่ ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า ปัญหาสัตว์ป่าถูกคุกคาม ปัญหามลพิษทางน้ำ ปัญหามลพิษทางอากาศ และสุดท้ายคือปัญหามลพิษทางดินค่ะ เราจะมาลองศึกษากันดูนะคะว่า แต่ละปัญหามีลักษณะอย่างไร ไปเริ่มจากปัญหาแรกกันเลย ปัญหาบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียว เนื่องจากป่าไม้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและเป็นแหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติ ช่วยให้เกิดความสมดุลของน้ำ ดิน และอากาศทำให้เกิดการหมุนเวียนสาร นอกจากนี้ ป่าไม้ยังเป็นแหล่งของปัจจัยที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหาร ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค แต่ปัจจุบันพบว่าพื้นที่ป่าไม้ถูกทำลาย และถูกบุกรุกจากหลายสาเหตุ จึงเป็นผลทำให้พื้นที่ป่าไม้ลดลงเป็นจำนวนมากอย่างน่าใจหาย ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็ตามค่ะ จากปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับป่าไม้ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ มาต่อกันที่ปัญหาของผู้ที่อยู่อาศัยในป่า นั่นคือ ปัญหาที่เกิดกับสัตว์ป่ากันนะคะ ปัญหาที่เกิดกับสัตว์ป่าคือ ปัญหาสัตว์ป่าถูกคุกคามค่ะ สัตว์ป่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญอย่างมากไม่แพ้ทรัพยากรป่าไม้ โดยสัตว์ป่าทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ สัตว์ในป่ามีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันในสายใยอาหาร และมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ในแง่ของการหมุนเวียนสารต่างๆในระบบนิเวศ เราจึงจำเป็นต้องช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่า ไม่ให้ลดน้อยลงจนถึงขั้นสูญพันธุ์ แต่ในปัจจุบันพบว่าปัญหาทรัพยากรสัตว์ป่าลดลง หรือบางชนิดอาจสูญพันธุ์ อันเนื่องมาจากสาเหตุหลายปัจจัย ทั้งทางธรรมชาติ และจากน้ำมือมนุษย์เองค่ะ ต่อมาคือปัญหามลพิษทางน้ำค่ะ ใครตอบได้บ้างคะว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไร น้ำถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความจำเป็นและสำคัญยิ่งในการดำรงชีวิตของสรรพสิ่งบนโลก เช่นเป็นแหล่งอุปโภคบริโภค แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิด นอกจากนี้ น้ำยังเป็นแหล่งพลังงาน และใช้เป็นเส้นทางคมนาคม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกด้วย ในปัจจุบันพบว่าเกิดปัญหามลพิษทางน้ำมากมายเช่น ปัญหาน้ำเสีย และปัญหาสิ่งปนเปื้อนในน้ำ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างรวดเร็ว จึงมีความต้องการในการอุปโภคบริโภคมากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาขยะตามมา การกำจัดของเสียลงแหล่งน้ำอย่างไม่ถูกวิธีของคนบางกลุ่ม ทุกสาเหตุที่กล่าวมาล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำได้ทั้งสิ้นค่ะ มาถึงปัญหาที่ 4 แล้วนะคะ ปัญหาที่ 4 คือ ปัญหามลพิษทางอากาศค่ะ อากาศที่เราหายใจประกอบด้วยแก๊สต่างๆ มากมายหลายชนิดด้วยกัน ซึ่งแก๊สที่สำคัญคือ แก๊สออกซิเจน และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สทั้งสองชนิดนี้จะมีความสำคัญมาก และต้องอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมสมดุลกัน แก๊สออกซิเจนจำเป็นอย่างยิ่งในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ทุกชนิดบนโลกใบนี้ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะมีความจำเป็นต่อการสร้างอาหารของพืช แต่ในปัจจุบันพบว่าแก๊สทั้งสองชนิดนี้อยู่ในสัดส่วนที่ไม่เหมาะสม ขาดความสมดุล จึงเป็นผลทำให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศ และปัญหาต่างๆตามมามากมาย เช่น ปัญหาฝุ่นละอองในอากาศที่มีมากเกินค่าปกติ ปัญหาหมอกควันที่เกิดจากการเผาไหม้ และปัญหาภาวะโลกร้อนค่ะ เรามาดูตัวอย่างปัญหาสภาพแวดล้อม และปัญหาการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่เหมาะสมอีกหนึ่งปัญหา ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือปัญหามลพิษทางดินค่ะ ดินเป็นทรัพยากรที่ใช้เวลานานในการเกิด โดยดินจะมีความสำคัญมากทั้งในแง่ของคุณภาพของระบบนิเวศ และภาคเกษตรกรรมของประเทศ แต่ในปัจจุบันพบว่าเกิดมลพิษทางดินมากมาย เช่น ปัญหาสารพิษที่ตกค้างอยู่ในดิน เนื่องจากการใช้สารเคมีทางการเกษตรที่มากเกินความจำเป็น ตลอดจนการฝังกลบของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม และจากชุมชน นอกจากนี้ยังมีปัญหาดินเสื่อมคุณภาพ อันเนื่องมาจากการปลูกพืชชนิดเดียวกันเป็นระยะเวลานาน และการใช้สารเคมีที่รุนแรงในการเกษตร เป็นต้นค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่า ตอนนี้โลกของเรากำลังประสบกับปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งปัญหาของแต่ละท้องถิ่นก็จะมีไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของท้องถิ่นนั้นๆ เช่นสภาพแวดล้อม จำนวนประชากร การขยายตัวของเศรษฐกิจและชุมชน รวมทั้งจิตสำนึกในการอนุรักษ์ของคนในชุมชนนั้นด้วยค่ะ เอาละค่ะ จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องหันหน้าเข้าหากัน ร่วมมือร่วมใจกันอย่างจริงจัง เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน การแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนั้นไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบ เพราะทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ เพื่อนๆทราบไหมคะ แนวทางที่ใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนั้น แบ่งออกเป็น3ระดับได้แก่อะไรบ้าง ถ้าไม่ทราบ ตามพี่ยูเรนัสไปเลยค่ะ
แนวทางที่ใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3 ระดับ เริ่มจากที่ใกล้ตัวน้องๆมากที่สุดก็คือ ระดับบุคคล หมายถึงน้องๆแต่ละคน ต่อมาคือระดับชุมชน คือความร่วมมือกันของบริเวณที่น้องๆอาศัย เช่น เขตอำเภอ หมู่บ้าน ระดับสุดท้ายคือ เป็นความร่วมมือในส่วนของประเทศ คือในระดับรัฐบาลครับ
เราจะมาเริ่มศึกษาแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในระดับแรกกันก่อน แนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในระดับบุคคลมีอยู่ด้วยกัน 9 ข้อง่ายๆ ดังนี้ค่ะ 1. ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างประหยัด 2. รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. รู้จักฟื้นฟูทรัพยากรให้ฟื้นตัว และรู้จักปรับปรุงให้ดีขึ้น 4. ช่วยกันส่งเสริมการผลิตและการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ 5. ต้องรู้จักนำทรัพยากรที่ใช้แล้วมาผลิตใหม่ 6. ต้องรู้จักนำทรัพยากรอื่นๆ มาใช้แทนทรัพยากรที่มีราคาแพง หรือกำลังจะลดน้อยหมดสูญไป 7. ต้องช่วยกันค้นคว้าสำรวจหาแหล่งทรัพยากรใหม่ เพื่อนำมาใช้ทดแทนทรัพยากรธรรมชาติที่หายาก 8. ต้องไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และ 9. ต้องเต็มใจเข้ารับการอบรมศึกษา ให้เข้าใจถึงปัญหาและวิธีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ สำหรับแนวทางในระดับชุมชนนั้น เนื่องจากประชาชนแต่ละคนเป็นสมาชิกของชุมชนที่ตนอาศัยอยู่ ซึ่งลักษณะและสภาพของชุมชนจะมีผลกระทบมาถึงประชาชนในชุมชนนั้นๆด้วย ทั้งที่เป็นสิ่งที่ดีและไม่ดี ในการอนุรักษ์ควรร่วมมือร่วมใจกันดังนี้ค่ะ 1. ประชาชนในชุมชนจะต้องตระหนักถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาสภาพแวดล้อมในชุมชนของตน 2. ประชาชนในชุมชนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องระบบของการจัดการ และสามารถแก้ไขปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมให้ดีขึ้น และสุดท้าย 3. จัดระบบวิธีการอนุรักษ์และพัฒนาสภาพแวดล้อมในชุมชนของตนให้ประสานงานกับหน่วยของรัฐและเอกชนค่ะ แนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในระดับรัฐบาลนั้น สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ 1. สำหรับรัฐบาล ควรกำหนดนโยบาย และวางแนวทางการอนุรักษ์ และพัฒนาสภาพแวดล้อม ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เพื่อเป็นหลักการให้หน่วยงาน และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้อง ได้ยึดถือปฏิบัติ รวมถึงเผยแพร่ข่าวสารข้อมูล เกี่ยวกับกฎหมายท้องถิ่น และความรู้ทางด้านการอนุรักษ์พัฒนาสภาพแวดล้อม ทั้งทางตรงและทางอ้อม 2. สำหรับประชาชนไทยทุกคน ควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎข้อบังคับ หรือกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม 3. สำหรับหน่วยงานของรัฐ ทั้งในท้องถิ่นและภูมิภาค จะต้องเป็นผู้นำที่ดีในการอนุรักษ์ และพัฒนาสภาพแวดล้อม รวมทั้งจะต้องให้ความสนับสนุนร่วมมือกับภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปในเรื่องการส่งเสริมสิ่งแวดล้อม 4. สำหรับหน่วยงานที่รับผิดชอบในท้องถิ่นและภูมิภาค จะต้องรีบเร่งดำเนินการแก้ไขฟื้นฟูสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมไป ให้กลับสู่สภาพเช่นเดิม และหาทางป้องกันไม่ให้เกิดสภาพการเลวร้าย ต่อสภาพแวดล้อมเกิดขึ้นมาอีกค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับบทเรียนเรื่อง คนกับสิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคนเก่งจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมมากยิ่งขึ้น และจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมของเรา เพื่อให้โลกมีทรัพยากรที่มีคุณภาพไว้ใช้ตราบนานเท่านานนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ